สวัสดีครับ แล้วผมก็คือ LukaaTH คนดีคนเดิม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันหลายเดือน ไม่ถึงเดือน สองอาทิตย์เอง อย่าเพิ่งคิดถึงกัน วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่โดยตรงนะครับ ขั้นตอนแรก ก็สร้างตัวละครกันเลย คุณอยากได้อะไรก็จัดไปเดี๋ยวผมจะโล้นหน่อย ผมสร้างตัวละครชื่อเดิมผมนะ ลูก้า เอ ซี ที เอช โอเค ไอตัวนี้อะไร อ๋อ สีผมหรือเปล่า ใช่ สีผม แต่ผมหัวโล้นไง ผมชอบแบบขาวๆอ่ะ อาชีพที่ผมจะใช้ก็คือ อันนี้คือมีด อาชีพมีด นักดาบ เลือดมันจะเยอะมาก โอเคไหม ไอตัวนี้เลือดจะเยอะมาก แล้วถามว่าฟาร์มง่ายไหม ก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ ถ้าอยากเล่น เล่นเลยนะครับ อาชีพที่สองคือโลก โลกนี่มันสามารถหายตัวได้ด้วย ซึ่งตอน ตอนเวลประมาณเวลหนึ่งถึงประมาณสามสี่สิบเนี่ย มันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่หลังจากสี่สิบไปเนี่ย มันจะโกง โอเค มันจะโกงเลยนะ มันจะโกงเลย คือโลก ต่อไปก็คืออาชีพพระ มันสามารถฮิวตัวเองแล้วก็ฮิวเพื่อนได้ด้วย สำหรับใครที่แบบไปฟาร์มกัน สามสี่ คนอะไรเงี้ย สองคนก็ได้ มันจะฮิวเพื่อนได้ด้วย ซึ่งต้นเกมมันจะดีมาก มันจะฟาร์มเร็วมากๆ เพราะว่ามันฮิว ฮิวมันมีประมาณสาม skill มันจะโกงมากต้นเกม แล้วก็เวท skill แรง แค่นั้น เวทไม่มีอะไร อยากเล่นอะไรก็เล่น เล่นได้เหมือนกันหมด เวทจะบางหน่อย ไอ้ตัวนี้ก็ฮิวเลือด ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันโกง รู้แค่ว่ามันโกง มันหายตัว ไอ้เหี้ย โกงชิบหาย และนี่ก็ถึก โอเค แล้ววันนี้ผมจะมาโลก ผมจะเอาโลกมาซัดเลย แล้วก็สร้างกดสร้างตัวละครไปเลย เซิร์ฟที่เล่นสามารถเข้าได้ทุกเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟไหนที่มันแดงๆ ping แดงๆ อย่างเงี้ยก็ก็อย่าไปหาเล่นครับ มัน ping เซิร์ฟที่ผมเล่นปกติก็โรตัสนะครับผม ไปเราก็เข้าเกมกันไปเลย โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วเนี่ย เห็นปะมันก็จะมี quest เด้งขึ้นมา quest ที่เราต้องทำก็คือไปหาไอ้เนื้อกระต่ายเนี่ยมาอยู่สามอัน เพื่อเราจะส่ง quest นี่ก็เป็นวิธีเล่น เราจะได้ชุดโง่ๆมาหนึ่งอันชุดเขียวๆ นี่กากๆ แล้วก็ดาบอันหนึ่ง นะครับ ต้นเกมผมแนะนำว่า ส่ง quest ไปก่อน นี่ส่ง quest แล้วก็จะได้อาวุธเห็นปะ นี่ ส่ง quest เดี๋ยวผม จะมาบอก นี่เราก็ฟาร์มไปก่อน นี่เห็นไหมอันนี้เป็นเนื้อเราก็เก็บไว้ ของที่ได้มาอย่าเอาไปทิ้งนะครับ เก็บไว้ เก็บไว้ให้หมดเลย
โอเคได้มาอันนึงละ ไอ้ยาทำไมแย่งผมฟาร์มเนี่ย เนี่ยเนี่ยเราก็กดฮิวเก็บให้หมดเลยเนี่ยเนื้อเนี่ยที่มันทิ้งไว้เนี่ยเราก็เก็บไว้เฮ้ยหนังว่ะทุกคนเห็นปะนี่แหละ ไอ้ยาเป็นอะไรอ่ะไอ้ยามันแย่ง อ๋อ skill อย่างกากเลยทุกคนอันนี้อย่าไปใช้นะไอ้นี่ก็เพิ่งมาเล่นเพราะฉะนั้นเราจะเอามีดนะ คันตา ไม่ drop ให้ผมสักทีวะ ตอนแรกๆเราจะมีอยู่ประมาณมีอยู่ skill เดียวเห็นปะแต่หลังๆเราอัพเวลเราก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยครบแล้วมั้งทุกคน เห็นปะครบแล้ว ครบแล้วเราก็มาส่ง quest ตรงนี้ เห็นปะ เราก็มาส่ง quest เลย ของที่ผมแนะนำให้ใช้นะ ธนูอย่าเอา ไอ้คาถากากากนี้ก็อย่าเอา สิ่งที่เราจะเอาคือมีด จะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่เอามีด มีดอย่างเดียว นะครับ แลกไปเลย นี่เวลเราก็อัพขึ้นเวลสองละ ชิวจัด อันนี้เราเล่นอะไรอะเล่น rogue ใช่ไหม rogue จะตีกายภาพ เราเอานี่เลย เอาตรงนี้เลย เห็นปะ Attack Power ซัดไปเลย อัพไป นี่คือการอัพ skill มันจะขึ้นมาอยู่มุมนี้ ถ้าสมมุติว่า เราเวลขึ้นอะนะ ต่อไป เราก็ดูว่า quest ต่อไปมันให้เราทำอะไร กดดู นี่ หาเนื้อมาสิบอัน ตอนนี้เรามีห้าละ นี่จะได้รองเท้า ตอนนี้ยังเรายังไม่มีรองเท้าใส่นะ นี่รองเท้าหมวกยังไม่มี เราก็ มาเลย ซัดเลย
เราจะเอาเนื้อมึงหนักหนังต้นตีนแล้วก็ตามไปเชื่อให้เราฟังที่เรื่อยๆเราตึง เนี่ยนะอันนี้ผมสอนนะวิธีล่ามันนะครับ โอเคแล้วก็อยู่ไปไหวทุกคนไหว ฟังทีหลายๆตัวก็ได้ชิวต้นเกมไม่มีอะไรเลยแล้วก็ตามไป นี่คือวิธีการล่ามันนะครับทุกคนเผื่อมีใครไม่รู้เราก็ล่ามาหลายๆตัวแล้วก็อยู่แล้วก็ได้เยอะๆแป๊บเดียวก็สามเลยนะแล้วก็สองจะหน่อย
เราเก็บไว้เลยนะครับ ไอไอหนังอะไรเนี่ยมันได้ใช้หมด อย่าไปทิ้งนะ เราก็อัพไปอัพอันเดิมเลยครับ เห็นป่ะผมอัพอันเดิมเลย นี่ อัพให้มันตีแรงขึ้น นี่เราก็มาแลกของ นี่แลกรองเท้าได้ละ กดแลกไป quest ต่อไปมันให้ทำอะไร มันให้ทำให้เราเวลสี่ก่อน แล้วก็จะได้ชุดเกราะใหม่ นี่ ชุดเกราะใหม่ ต้องไปเอาหนังกวางมาสามอันก็คือตีกวางข้างบนนี่แหละ โอเคไหม วิธีใส่ก็ใส่ไปเลย อ๋อ มันบอกให้เวลสี่ก่อนถึงจะใส่ได้ ไอสัตว์ แต่แต่มีดเราใส่ได้ละ มีดเราดีกว่าอันก่อนนะครับ เพิ่ม damage มาหนึ่ง เพิ่ม damage มันหนึ่ง อันที่เราเปลี่ยนไปแล้วเราก็ทิ้งครับไม่ได้ใช้ ทิ้งไป โอเค ถูกไหม warp เสร็จมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เราก็ส่ง quest เลยได้ชุดเกราะ เราส่ง quest ไปเรื่อยๆทุกคนนี่อันนี้ก็เวลเจ็ด เขาไปหาเขากวางมา นี่ ต้องเวลเจ็ดก่อนนะถึงจะมาแลกได้เขากวางอันหนึ่ง อันนี้ใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้แล้วนี่ ไอที่เราไม่ได้ใช้เราก็เราก็ขายทิ้ง ขายได้หนึ่งหนึ่ง จี หนึ่งบาท นี่เราก็มาขายกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ นี่สมมุติว่าเราขายผิดไปเราขายเนื้อนี่ผิดไปปั๊บ เราก็สามารถซื้อคืนได้ตรงนี้ นี่ โอเคไหมครับทุกคน พอเราฟาร์มถึงเวลสิบแล้วเนี่ย แลกของอะไรถึงเวลสิบเรียบร้อยเนี่ย ผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้ฟาร์ม ฟาร์ม หินนี่หินดำ หินดำนี่นะแล้วก็หินขาว หินดำหินขาวแล้วก็ไม้ แล้วก็ไม้ตรงนี้นะ เห็นปะ ซัดไปเลย ไม้ นะครับเราฟาร์มไม้มาเนี่ยเราฟาร์มไม้มาแล้วก็มาอัพโต๊ะให้ถึงเวลห้า ให้ถึงแค่เวลห้าก่อนนะ ให้ถึงแค่เวลห้าก่อน ให้ถึงแค่เวลห้าแล้วเราก็ เนี่ยมา craft craft ขวานเนี่ยอันนี้ขวานเวลหนึ่งเรามีแล้วมั้ง เออขวานเวลหนึ่งมันแถมมาให้แล้วทุกคน เวลหนึ่งตรงเนี้ยไม่ต้องไปตีเรามาตีเวลสองตรงนี้ นี่ ถ้าไอ้ตรงนี้เวลห้านะเวลห้าปุ๊บเรามาตีขวานเวลสอง นี่ แล้วเก็บไม้ไว้ด้วย ตีขวาน เราจะได้ขวานเวลสองมา แล้วก็เอาเอาหินแร่มาเนี่ยหินแร่อย่างเงี้ย เอามาอัพโต๊ะแร่นี่โต๊ะแร่ตรงนี้ นี่ ให้มันถึงแค่เวลห้าพอนะเพราะเวลห้ามันแป๊บเดียวเองทุกคน นี่แล้วเราก็มาอัพ อัพโต๊ะให้ถึงเวลห้าแล้วเราก็ ตีที่ขุดหินไปและสิ่งที่เราจะทำอ่ะก็คือว่า เราจะทำไอ้อันนี้ นี่ เราจะ craft มีด craft มีดตรงนี้เพราะว่ามันใช้ใช้ไอ้เนี่ย copper เนี่ย copper คือนี่ใช้ไอ้ใช้ copper นี่แหละ สามอัน แล้วก็หินดำสองอันการที่จะฟาร์มไอ้สีส้มๆนี่ได้อะ copper สีส้มได้ เราต้องมีขวานเวลสองก่อน นี่เราต้องมีไอ้ที่ขุดหินเวลสองถึงจะฟาร์มได้เวลห้าไม่ใช่เวลสองอันที่สองเวลห้า แล้วก็โต๊ะ โต๊ะเวลห้าเราสามารถ craft มีดอันนี้ได้ นี่ใส่เลเวลสิบ โอเคไหมครับทุกคน ถ้าเราตัวเวลตัวละครเราถึงเวลสิบแล้ว แนะนำให้อัพโต๊ะ นะครับ อัพโต๊ะ โต๊ะไม้กับโต๊ะหินให้ถึงเวลห้า แล้วก็มา craft นี่ craft มีด ไปใช้ damage เราจะเพิ่มขึ้นมากมากเลย เพราะว่าตอนตอนนี้ ตอนนี้มีดที่เราใส่อะมัน damage แค่สี่เอง สามถึงสี่ อัพเป็น สิบสี่ถึงสิบเจ็ด damage ซึ่งมันแรง แรงมากๆ และชิ้นต่อไปก็คือหมวก นี่หมวก หมวกตรงนี้ก็มา craft ใส่ได้ เพิ่มเกราะ เพิ่มเกราะ เพิ่มเลือด สิบเอ็ด นี่ใส่ได้ตั้งแต่เวลห้าแล้ว นี่ แต่ เรายังไม่ต้องใส่ เราไปใส่เวลสิบ ถ้าเป็นมีดอะเราก็สามารถ craft ชุดใส่ได้เลย อันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น ของอันอื่นอะก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ใส่ชุดใส่ใส่ชุดเหล็กนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันก็บวกเยอะเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ ฟาร์มต่อไป ต่อไปนะครับสำหรับคนที่แบบ ฟาร์มข้างนอกจนไม่รู้อะไรละ เข้าถ้ำ นะครับ ใครยังไม่เคยเข้าถ้ำ เข้าถ้ำซะ นี่วิธีเข้าถ้ำก็เดินเข้ามาเลย ตรงนี้จะ ถึงเวลสิบเจ็ดเห็นปะมันจะสูงสุดเลยสิบเจ็ด แค่นี้ เราก็ฟาร์มไปทีละตัวสองตัว หลังจากนั้นเราก็เข้าถ้ำมา เข้าถ้ำ อย่าเลี้ยวขวานะ ถ้าสมมุติว่าเลี้ยวขวาปุ๊บเนี่ยเห็นปะเวลสามสิบหกปุ๊บ โดนยิงทีเดียวน็อกแน่นอน นี่ สิบหกสิบเจ็ดนี่เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ จะมีมอนประมาณเวลยี่สิบถึงเวลยี่สิบสี่ไหมใช่ไหม ยี่สิบเวลยี่สิบสอง อ่าประมาณนั้น หนูจะเป็นเวลยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหนูนะ ฟาร์มตัวนี้ไปก่อนฟาร์มหมวกเหลืองไปก่อนนี่ นี่เราก็ฟาร์มหมวกเหลืองไป แต่ตอนแรกอ่ะอาจจะฟาร์มไม่ได้เยอะหรอกอาจจะฟาร์มได้ประมาณ ตัวสองตัวแหละ มันตียากจังเลยอะครับพี่ชายโอ้โห ผมโดนมันตบโดนมันลุมตลอดเลยอะ โอเคไม่เป็นไร เราก็เดินเข้าถ้ำมา เหมือนเดิมและเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันตรงนี้เราตรงขึ้นมาตามทางตรงขึ้นมา ทะลุขึ้นมานี่นี่ ทะลุขึ้นมาตรงนี้จะเป็น map แกะกับหนอนหนอนนี่อย่าไปยุ่งกับมันมันเวลสี่สิบห้าอย่าไปสนใจ เราตรงขึ้นมาแล้วอย่าไปมุ่งอย่างนี้นะมันตีนะ เราเดินออกมาเดินออกซ้ายมา นี่ ไอตัวนี้ก็เวลพอๆกัน ไอตัวนี้ก็ตีแรง อย่าไปยุ่งกับมัน นี่เราซัดแกะนี่ แกะ ข้อดีของแกะคือ มันจะไม่ตีเราก่อน ถ้าเราไม่ตีมัน มันก็จะไม่ตีเรานี่เวลมันก็นิดๆหน่อยๆ ยี่สิบ พอๆกับในถ้ำแหละ ยี่สิบ นะครับ นี่ แกะจะดีอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่ตีมัน มันก็จะไม่ตีเรา ไอ้ตัวนี้เวลอะไรเนี่ย เห็นไหมเวลสิบแปดก็มาฟาร์มได้แล้วตรงเนี้ย เห็นไหมแต่ว่ามันจะโดนลุมหน่อย ไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้เล่นอะไรวะ อันนี้เล่นนักดาบ เห็นปะเล่นนักดาบก็ใส่ชุดมาได้เลย คราฟ คราฟชุดใส่มาได้เลย ไอ้ตรงนี้ก็ไปแลก quest เอา quest ได้ quest ฟาร์มแกะจนถึงเวลยี่สิบ ยี่สิบกว่าๆ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ถ้ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มันจะไม่ขึ้นละ เราก็เดินมาเลย จะฟาร์มหนูก็ได้ หนูก็ขึ้นอยู่เวลยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ต่อไปก็คือ ไอ้หมวกเหลือง กระดูกตัวใหญ่หมวกเหลืองนี่ เวลยี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย ตาย ตายห่า ตายห่าอย่างเดียว นี่ นี่ แรกๆอาจจะฟาร์มได้นิดเดียวแหละ มันฟาร์มได้ไม่เยอะหรอก นะครับ นี่เราก็ฟาร์มไป ฟาร์มจนถึงนู่นน่ะยี่ ยี่แปดนู่นน่ะยี่แปด ยี่เก้า ประมาณนั้น ยี่แปด ยี่เก้าก็ได้ ฟาร์มไป ก็เก็บของไปเรื่อยๆ หลังจากฟาร์มตรงนี้จนถึงยี่แปด ยี่เก้าแล้ว ไม่รู้จะทำหาอะไรละ เดินขึ้นมา นี่ เดินขึ้นทะลุมา จะเจอหมาเวลยี่สิบเก้า สามสิบ นี่ สามสิบสอง โอ้ ตายหายไปอีกตัว นี่ มาฟาร์มหมากันเถิด ชาวไทย อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง ฟาร์มหมาจนถึงเวลยี่สิบสาม เวลยี่สิบสามอะไรล่ะ สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับ สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสี่ ได้อยู่ ยังฟาร์มได้อยู่ ก็ฟาร์มไปส่ง quest ไปด้วยนะครับ เนี่ย ไอ้เขี้ยวหมาเนี่ย มันใช้ส่ง quest นะ ขนแกะก็ใช้ ใช้ส่งเหมือนกัน ค้างคาว เราก็เดินลงมา เห็นปะค้างคาว ค้างคาวจะเป็นสามสิบห้า ที่ตอนแรกที่ผมไม่ให้มา ไม่ ไม่ให้มา เห็นปะค้างคาว เราก็ฟาร์มไป แต่อย่าไปใกล้ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้นี่ตีแรง แต่ถ้าสมมุติว่ามันเล็งเราแล้วเนี่ย สมมุติมันเล็งนะ เนี่ย สมมุติมันเล็งเราเนี่ย ดูดูดู มันตีไกลมากเลยเห็นปะ ตีไกลจัด เนี่ย วิธีตีมัน สมมุติเราตีค้างคาวอยู่ แต่ว่ามันตีเราเนี่ย มันจะไม่เดินตามเรานะ เนี่ยเห็นปะ ให้เราเดินมาหามัน ลากเดินมาหามัน เอ้าไอ้เหี้ยนี่ แย่งกูเฉยเลยสัตว์ เนี่ยเห็นปะสมมุติมันมันตีเรา สมมุติเราตีค้างคาวอยู่เงี้ยแล้วมันตีเราเงี้ยเราให้เดินมาหามัน นี่ แล้วเราก็ซัดมัน อย่างนี้วิธีตี ค้างคาวถ้าเราไม่อยากให้มันตีเราเราก็ ตีค้างคาวแล้ววิ่งออก วิ่งออกนี้วิ่งมาไกลๆแล้วก็ตีแค่นี้ นี่คือการลากมอน นะครับ นี่ตีครับแรกๆอาจจะฟาร์มได้สักตัวสองตัวแหละ เนี่ยเราก็ฟาร์มไป เก็บของไปด้วย เนี่ยเราก็อย่าไปใกล้มันเราก็ตีแล้วเราก็วิ่งออก อย่างนี้ ง่ายๆชิวๆไอ้นี่ปีกค้างคาว ก็เก็บไว้ได้ใช้ แลก quest เหมือนกัน เนี่ยสมมุติเราลากมาใช่ไหม ลากค้างคาวมาปุ๊บแต่ตัวเคี้ยนี่มันยังตีเราอยู่ให้เราเดินไปหามันเลยแล้วตีแม่งสองตัวพร้อมกัน นี่ ง่ายๆชิวๆอันนี้เราเข้าถ้ำมาใช่ไหมเราเข้าถ้ำมาปั๊บเราก็เคลียร์ไปก่อน เคลียร์มอนตรงนี้ไปก่อน นี่ลากมาหามัน เคลียร์ไปค่อยๆเคลียร์ไป เนี่ยมันตีเราละเนี่ยเราก็เคลียร์มาเคลียร์เคลียร์มาแล้วเราเดินขึ้นมานี่ เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาตรงนี้เห็นปะ เดินตรงเนี้ยมันจะเจอหมวกแดงนี่หมวกแดงเวลสามเจ็ดถึงสี่สิบ แล้วก็ค่อยค่อยเคลียร์ไป จุดที่เราจะไปฟาร์มกันจริงมันอยู่ข้างบน อันนี้คือเราค่อยๆเคลียร์ไปถ้าเคลียร์มาทางนี้ไม่ได้เราก็เคลียร์อ้อมมาทางนี้ อย่าวิ่งไปตรงๆนะครับถ้าวิ่งไปตรงๆอ่ะมันเยอะ นี่ถ้าสมมติว่าเราวิ่งมาตรงๆนะเห็นปะ ไอ้เหี้ยมันลุมตีมันลุมตีตายห่าเลยนะ เนี่ยเราวิ่งวิ่งอ้อมมาอย่างนี้อ้อมมาค่อยๆอ้อมมา นี่ ค่อยๆเคลียร์ไป เคลียร์ไป เนี่ยมันวิ่งมาหาเราเราก็ซัด ซัด นี่อ้อมๆมา ค่อยๆอ้อมมา อันนี้เวลอะไรอ่ะ เห็นไหมอันนี้ก็เวลสี่สิบฟาร์มได้ตรงนี้ฟาร์มได้อันนี้เป็นโลก เวลสี่สิบ ฟาร์มได้ จุดที่เราจะฟาร์มคือตรงนี้นี่ ตรงนี้จะไม่จะไม่ค่อยมีจะไม่ไม่ไม่ค่อยมีไอตัวยิงไกลๆเนี่ย เพราะไอตัวยิงไกลนี่มันน่ารำคาญ มันจะมีแต่หมวกแดงอะตรงเนี้ยเห็นปะหมวกแดง ที่เราจะตีคือไอหมวกแดงนี่เราจะไม่ไม่ไปตีไอตัวน่ารำคาญแบบเนี้ย เห็นปะ ค่อยๆอ้อมมา เนี่ยถ้าเราเดินผ่านเนี่ยปั๊บเนี่ยมัน มันซัดเราเนี่ยตายห่าเลยเนี่ย ดูนะ ดูดิ เนี่ยถ้ามันแล้วมันไม่วิ่งตามด้วยไงเรา skill เราไม่ถึงไงเราก็ต้องวิ่งมาหามัน โอเคสมมุติตรงนี้หนังสือถึงสี่สิบกว่าละสี่สิบสอง นะประมาณ ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสาม แล้วก็กลับไป map แกะอีกอะสี่สิบสอง สี่สิบสามแล้วกลับมา map แกะ จะฟาร์มตรงนี้ก็ได้เนี่ย จะฟาร์มหนอนก็ได้แต่หนอนไม่เดินช้าหน่อย ยิงไกลด้วยเหี้ยแรงยิบหาย นี่ สี่สิบกว่าก็ฟาร์มตรงนี้ได้ นี่หนอน หนอน มันฟาร์มได้สูงสุดอะประมาณสามตัว ไม่ไม่ไม่เยอะกว่านี้ละ เพราะว่ามันมันอยู่ห่างกัน นี่ มันอยู่ห่างกัน เนี่ยมันจะอยู่แถวแถวนี้ เวลาผมฟาร์มผมก็ฟาร์มแถวแถวข้างนอกเนี่ย เพราะข้างในมันเยอะ เข้าไปก็ตาย แล้วอีกอันหนึ่งไอ้ตรงนี้มันฟาร์มช้าพี่ โอ้โห เมื่อไหร่ผมจะขึ้นเวลอ่ะ มาตรงนี้ เราเดินมา เราเลยแกะเวลยี่สิบมานะ เราเลยเดินซ้ายมาเลยแกะเวลยี่สิบมา นี่มันจะมีแกะเขา แกะที่มีเขาแบบนี้ เวลสี่สิบกว่า ก็ฟาร์มได้ ข้อดีของแกะคืออะไรครับ ถ้าเราไม่ตีมัน มันก็จะไม่ตีเรา เพราะฉะนั้นเราก็ตีทีละตัวสองตัวพอละ อย่าไปตีเยอะ ถ้าไหวแล้วก็ตีเยอะๆลาก แนะนำนะครับ ให้ลาก ถ้าไม่ลากละตายห่าเลย ถ้าไม่ลากละช้าจัด มา มายืนตีทีละตัวไม่ไหว เนี่ย ตีปุ๊บลาก ลาก ลากมา มากองกันแล้วก็ซัดเลย วอย skill นี่เก็บ quest สุดท้ายที่จะได้ม้า ต้องใช้ไอ้ตรงเนี้ยแปดสิบนะครับ quest สุดท้ายเลย ใช้เขาแกะเนี่ยแปดสิบคือจบ quest ได้ม้ามาขี่เลย เนี่ยเราก็ลากมาซัด ง่ายๆ ชิวๆ ไม่เป็นไร ตอนนี้เวลมันถึง มัน มัน มันไม่มีมอนฟาร์มอ่ะ เข้าใจไหม ตอนนี้มันไม่มีมอนฟาร์ม เพราะ monster เวล monster ธรรมดานะ ที่เวลสูงสุดเลยอะ ในตอนนี้คือ สี่สิบห้า เนี่ยตัวนี้เลย สี่สิบห้า มอนธรรมดานะ ไม่ใช่บอสนะ สี่สิบห้า ซึ่งเนี่ยมันเก็บเวล เก็บเวลได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ด สุดๆเลย ห้าสิบเอ็ด เวล ห้าสิบเอ็ด คือสุดๆละ ไปต่อไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นอะหลังจากเวล ห้าสิบเอ็ดอะต้องไปตีบอสอย่างเดียวละ แล้วก็ฟาร์มมาถึงเนี้ยถึงเวล ห้าสิบเอ็ด เนี่ย ถ้าฟาร์มจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็อัพโต๊ะนะครับ อัพโต๊ะ เพราะว่ามันได้ใช้ในอนาคตแน่นอน เห็นไหมเราก็ฟาร์มไป ชิวๆ ถ้าไปโดน ถ้าไปโดนไอ้ธนูตีเนี่ยว่ามัน มัน มันวิ่งตามแค่เนี้ย เราตีมันไม่ถึงอยู่ละ เนี่ยเราก็พยายามเข้าไปตีทีละตัว นี่ นี่ ชิว ไม่มีอะไร โอเค ประมาณนี้ ผมจะกลับเมืองละ โอเคครับ วันนี้ก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เฉยๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายของ นะครับ ของ บางชนิดนะ ที่มัน จำเป็น สำหรับการฟาร์มหรืออะไรเนี่ย อย่างเช่นของเนี่ย เห็นไหมแส้โล่ ชุดหมวกแดงอะไรเงี้ย เออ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 เดี๋ยวผมจะมาแบบ อธิบายให้ฟังว่ามันหาจากไหนวะเย็ดเข้ราคามันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวกูซื้อมาใส่แม่งเลยซาดอะไรเงี้ย พี่พี่ครับพี่ครับ <laughs> พี่ครับพี่ครับไอเด็กเหี้ยนี่มันหาจากไหนครับเนี่ย เนี่ยลูมินเนี่ยเห็นไหมที่เราไปฟาร์มกระดูกมาเราก็ได้มา นี่ของหมวกตกปลาอะไรเงี้ยเหยื่อยาอะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการตกปลามันได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ จะเป็นคลิปต่อไป คลิปวันนี้ก็ ลาไปก่อน นะครับ ฝากติดตามช่อง ไว้ให้หน่อย สักนิดก็ยังดี นะครับ ขอบคุณมากสำหรับ การรับชมมาถึงจุดๆนี้ ไปก่อนนะครับวันนี้ บายบายจาก LukaaTH